กลับกันมาอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะ วันนี้บอกเลยว่ามีดราม่ามันๆนะ ในกลุ่ม หน้าตาดีขี่บิ๊กไบค์สายบันเทิงนะที่กำลังเป็นกระแสกันตอนนี้คือซึ่งบอกเลยว่าเรามองโพสต์ผ่านๆเผินๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นโพสต์ปกติมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านโพสต์ให้ฟังว่าโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ว่าอย่างไรนะท่านผู้ชม อ่า มากันที่คุณอ่าคนเมืองเหนือเมืองอ่าคนเมืองลับแลนะท่านผู้ชมนะโพสต์เนี่ยเขาดูเป็นพื้นๆเป็นปกติมากๆเลยนะครับ นะมาพร้อมกับรูปรถที่แบบว่าตัวพันล้อมรอบกายเขานะ ซึ่งเขาขี่เป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ สีแดงนะ น่าจะใช่นะ อ่าส่วนด้านซ้ายสุดก็จะเป็นอ่า S พัน ดับเบิล อาร์ นะตัวโฉมไฟกลมด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโฉมที่เขาเรียกว่าต่ำกว่าปี สองพันสิบ ห้า ลงไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็น S พันนะแล้วก็มี ซี บี อาร์ พันอยู่ด้านหลัง แล้วก็มี อาร์ วัน อาร์ วัน อยู่ด้านหลังนะ แล้วก็มี อาร์ วัน โฉมเก่านะอยู่ด้านหลัง แล้วก็มี แซด เอ็กซ์ สิบ นะอยู่ขวาสุดนะครับอ่ารูปนี้ก็คือถ่ายโดยหนึ่งเก้าเก้าเก้า Photo นะท่านผู้ชม นะครับนะมาอ่านกันที่โพสต์ เหมือนหลงอยู่ในดงพญาอินทรีขวา S พันซ้าย อาร์ วัน นี่นะก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างปกตินะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ก็แฮชแท็กนะเต่าจะบิน อาร์ เอ็ม สายบันเทิงน้องใหม่ อาร์ เอ็ม นะสายบันเทิงโซนรามนะ หลังรามพาเพลินนะครับ New Bike Shop นะลั่นไม้ อาร์ เอ็ม นะครับนะมาอ่านกันที่คอมเมนต์นะท่านผู้ชม นะคือประเด็นคืออยู่ที่อาการตอบคอมเมนต์นะว่า มีพี่ท่านหนึ่งนะที่เข้าไปคอมเมนต์ว่านะ คุณศักดิ์สิรินะสิริรัตน์นะครับเป็นเจ้าของถนนเหรอนะเขาก็ตั้งคำถามไปแบบนี้นะครับนะ ส่วนคุณคนเมืองเนี่ยก็เลยตอบคอมเมนต์ไปนะครับว่า เสือกนะคำเดียวเลยสั้นๆว่าเสือกนะครับ คุณศักดิ์สิริก็เลยตอบไปต่อนะครับว่า ต้องเสือกสิเพราะถนนเส้นนี้ผมก็เสียภาษีเหมือนกันนะ คุณคนเมืองเหนือก็ตอบกันมาว่าผมก็เสียนะ คุณอาคานะอาคาสุกินะอ่านอ่านว่าอะไรไม่รู้นะก็ตอบกันมานะครับว่าเสียเหมือนกันแต่คนใช้รถเขาใช้ถนนเขาลำบากวุนะก็ เท่าที่เห็นนะตอนนี้คือโพสต์เนี้ยคอมเมนต์เนี้ย ก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่ากันในกลุ่ม หน้าตาดีขี่บิ๊กไบค์สายบันเทิงนะหลายๆคอมเมนต์ก็เข้ามาโพสต์ล่าสุดลบทำไมนะครับ อย่างเท่นะครับก็คือเมื่อสองวันที่แล้วมันดูคือดูปกติมากๆเลยนะแต่พอมาวันนี้เริ่มมีกระแสขึ้นมานะครับในกลุ่มหน้าตาดีขี่บิ๊กไบค์นะครับ อ่าบางคนก็มาบอกว่าขายครับนี่คือขายข้าวเหนียวแหละฮะแสดงว่าเอาไว้ทิ่มกับลาบนะท่านผู้ชม ใครมีสูตรลาบแจกบ้างจับพี่นะครับอ่าแล้วก็โพสต์อันนี้ลบทำไมอ่ะเม้นไม่เป็นไปตามที่คิดใช่ไหมนี่นะครับเป็นเจ้าถนนหรอแล้วก็ตอบคำมามาคำสั้นๆเลยว่าเสือกนะครับท่านผู้ชม อ่าหลายคนก็นะไปในทิศทางเดียวกันก็คือมีรถทัวร์มาลงอย่าง อย่างเขาเรียกว่าสองร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับแล้วโพสต์ก็คือเป็นกระแสที่แบบพันกว่าไลค์กันเลยทีเดียวนะก็ หลายคนก็มาบอกว่าลบโพสต์จังนะครับอ่าลบเฉยนะ เป็นเจ้าถนนเหรอครับนี่ไงเมนนี้นะโหด่ากันนะครับ คุณเปิดประเด็นได้สวยเลยนะ โอ้หนักเลยนะท่านผู้ชม จากคุณกล้าวนะลบทำไมจับกำลังเท่เลย ครับพี่นี่มีการใช้คำนะครับ บางคนก็มาบอกว่าปักต่อนะคุณ เค บี Rider นะครับ นะก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะเปิดในหน้าตาดีขี่บิ๊กไบค์สายบันเทิงนะบอกเลยว่า โพสต์ล่าสุดนะก็จะเริ่มดันขึ้นอยู่เหนือสุดนะครับอ่ะ ลากันไปกับโพสต์นี้นะครับโพสต์ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเหมือนหลงอยู่ในดงพญาอินทรีขวา เอส พัน ซ้าย อาร์ วัน จาก คนเมืองเหนือคนเมืองลับแลเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย